สวัสดีครับ ผมบอลเองนะครับ วันนี้นะครับผมผมมี trick เล็กๆน้อยๆสำหรับการลงเหมืองทะเลทรายมาฝากนะครับผมนั่นก็คือการลงเหมืองยังไงให้ save เวลาที่สุดนะครับผมซึ่ง item หลักๆที่เราจะใช้ในการลงเหมืองนะครับผมนั่นก็คือบันไดนั่นเองครับผม craft มาเยอะเลยนะ craft มาประมาณ สองถึงสามร้อย ชิ้นนะครับผมเผื่อไว้เผื่อไว้เผื่อได้ใช้เยอะนี่โอเค ผมก็ขอ craft มาประมาณ สองร้อยห้าสิบสาม ชิ้นนะครับผมและอย่างที่สองที่เราจะต้องใช้ครับผมนั่นก็คือการกดเปิดกระเป๋าตัวละครขึ้นมาหรือว่ากดตัว E นั่นเองนะครับซึ่งถามว่าทำไมต้องกดก็เพราะว่าถ้าเราไม่กดตัว E นะครับเวลามันก็จะไม่หยุดเดินแต่ถ้าเรากดเปิดกระเป๋าขึ้นมาเวลาก็จะหยุดเดินเห็นไหมครับซึ่งเราจะนำการกดเปิดกระเป๋าตัวละครเนี่ยไปใช้กับการลงเหมืองทะเลทรายนะครับผมถามว่าใช้ยังไงเดี๋ยวผมจะไปสาธิตให้ดูเลยครับโอเคงั้นเราก็ไปเหมืองทะเลทรายเลยดีกว่าครับผม let's go ไอสัตว์มาพิธี โอเคครับผมมาถึงเหมืองทะเลทรายแล้วเรียบร้อยนะครับผมผมจะให้ท่านผู้ชมสังเกตนะครับว่าระหว่างที่เราลงเหมืองไปเนี่ยมันจะมี cutscene ดำโผล่มาเห็นไหมประมาณวิหรือวิครึ่งนะครับเนี่ยประมาณเนี้ยครับ cutscene ดำ ซึ่งระหว่าง cutscene ดำเนี่ยในบทความพี่เจมส์เขาได้กล่าวเอาไว้ว่านะครับระหว่างที่เราลงเหมืองเนี่ยไอ้ cutscene ดำเนี่ยเวลาในเกมมันยังจะเดินอยู่นะครับผมซึ่งมันจะกินเวลาในเกมไปประมาณสิบถึงยี่สิบนาทีในเกมนะครับหรือประมาณกี่วิไม่รู้นั่นแหละเราจะต้องทำการกด pause หรือว่ากดเปิดกระเป๋าตัวละครขึ้นมานะครับเพื่อให้เราหยุดเวลา cutscene ดำนะครับผมทำให้เราประหยัดเวลาในการลงเหมืองขึ้นไปได้เยอะเลยนะฮะเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ นี่ครับประมาณนี้กดก่อนที่ภาพมันจะสว่างขึ้นมานะครับไอการกด pause หรือว่ากดเปิดกระเป๋าตัวละครขึ้นมาเนี่ยมันจะต้องกะจังหวะในการกดเปิดหรือว่ากดหน้ากดตัว E ขึ้นมานิดหน่อยนะครับผมซึ่งไม่ใช่กดแบบอยากกดยังไงก็กดอ่ะไม่ใช่แบบลงไปอยากกดแบบนี้ เวลามันก็ยังจะเดินอยู่นะครับผมมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเราจะต้องกะจังหวะนิดหน่อยนะครับก่อนที่ภาพจะสว่างขึ้นมาให้เรากดประมาณนี้ครับผม นี่ครับประมาณนี้ นี่ครับผม ก่อนที่ภาพมันจะสว่างขึ้นมาประมาณเสี้ยววินะครับให้เรากด ประมาณนี้นะครับผมเวลา cutscene ดำก็จะไม่เดินแล้วนะฮะโอเคประมาณนี้ นี่ประมาณนี้ โอเคมาถึงขั้นตอนที่สองนะครับผมการวางบันไดนะครับผมผมแนะนำว่าให้เว้นช่องหลักของเรานะครับไว้หนึ่งช่องแล้วก็ช่องตรงข้ามเนี่ยให้ให้เป็นช่องของบันไดนะครับผมใช่ให้เป็นช่องของบันไดแล้วเราจะทำการแยกบันไดมาใช้ทีละชิ้นนะครับผมถามว่าทำไมต้องทำแบบนี้นะครับผมเพราะว่าถ้าหากว่าเราใช้บันไดช่องเดียวแบบนี้นะครับเมื่อเรากดวางบันไดแล้วบันไดมันจะเสี่ยง drop ติดกันสองอันนะครับผมซึ่งมันเปลืองบันไดโดยใช่เหตุนะครับผมดังนั้นใช้แบบนี้ดีกว่าครับประหยัดถึงมันจะช้าหน่อยแต่ก็ประหยัดนะครับผมโอเคเดี๋ยวตอนนี้เวลากี่โมงเวลา เจ็ดโมงยี่สิบนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองวางบันไดไปเรื่อยๆแล้วก็ใช้ที่กด pause เปิดกระเป๋าไปเรื่อยๆนะครับจนถึงชั้นหนึ่งร้อยนะครับผมแล้วก็เราจะมาดูเวลากันนะครับว่าเราใช้เวลาไปทั้งหมดเท่าไหร่จนถึงชั้นที่หนึ่งร้อยนะครับผมโอเคไปเลย อ้อผมลืมบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับผม ถ้าหากว่าเราวางบันไดไม่ติดนะครับผม ให้เราทำการกด pause รัวๆเลยนะครับผมเพื่อนะครับ เพื่อให้มันหยุดเวลาระหว่างที่เรากำลังหาช่องวางบันไดนะครับผม โอเค อ้อผมลืมบอกไปครับผม อันนี้ลืมจริงๆครับ โทษทีครับ การวางบันไดนะครับผม ก็คือเราสังเกตนะครับ ระหว่างตัวละครของเราครับนี่ครับ ตัวละครเราจะอยู่ระหว่างตรงช่องนี้กับชื่อฟาร์มนะครับผม ให้สังเกตนะครับ นี่ครับ แล้วรัศมีเนี่ยครับ รัศมี ระหว่างที่ผมตีเส้นเมาส์เนี่ยครับ รัศมีที่ผมนี่เลย เราสามารถวางบันไดได้รอบๆนี้เลยนะครับผม ห้ามเลยนะครับ ห้ามเลยไป ก็คือถ้าเลยไปก็วางไม่ได้นะครับ ไกลเกิน ก็คือต้องประมาณนี้นะครับผม ชื่อฟาร์มแล้วก็ช่องนี้นะครับ เราสามารถไม่ใช่เอาบันไดมาจ่อรอสิ เอาเมาส์มาจ่อรอ ใช่ เอาเมาส์มาจ่อรอ นี่ประมาณนี้ อืม ประมาณนี้ โอเค ไปต่อเลยครับผม โอเคครับผมก็มาถึงชั้นที่หนึ่งร้อยแล้วนะครับ ก็ให้สังเกตเวลานะครับผม ผมใช้เวลาไปทั้งหมดประมาณหนึ่งชั่วโมงสิบนาทีในเกม หรือเปล่าวะ ผมจำเวลาตอนแรกไม่ได้ประมาณเจ็ดโมงสิบป่ะที่เราเริ่มลง เออ ประมาณนั้นนะครับ ซึ่งเราใช้เวลาไปทั้งหมดประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ ในการลงเหมืองหนึ่งร้อยชั้นแบบไม่แวะฟาร์มไม่อะไรทั้งสิ้นนะครับ แปะบันไดลงรัวๆเลย ก็คือถ้าสมมุติเราอยากลงสองร้อยชั้นก็เพิ่มเวลาไปอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงเนาะก็ถ้าเราลงอีกสองร้อยก็จะเป็นประมาณเก้าโมง เก้าโมงยี่สิบ ประมาณเก้าโมงครึ่งนี่แหละ เวลาไม่ไม่เกินประมาณนี้มากนะครับ แล้วก็จะลงได้ประมาณนี้นะครับ ซึ่งถ้าเทียบกับเราไม่กด pause หรือว่าไม่กดเปิดกระเป๋าตัวละครเนี่ย เวลามันอาจจะยืดยาวไปกว่านี้นะ ประมาณ สิบโมง สิบเอ็ดโมง หรือประมาณเที่ยงของในเกมนะครับ ถ้าหากใครอยากได้เวลาดีกว่านี้นะ ให้มาลงเหมืองวันที่ว่างจริงๆ หรือว่าวันที่เอ่อไม่มีอะไรทำนะครับ ก็โอเคครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับการนำเสนอทริคการลงเหมืองทะเลทรายให้ประหยัดเวลามากที่สุดนะครับผม ถ้าหากว่าผมพูดติดติดขัดขัดหรือว่าพูดไวผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมอ้อแล้วก็ผมอยากทำคลิปแยกออกมาอีกนะ แบบว่าแนะนำแหวนหรือว่าการลงเหมืองทะเลทรายไงให้รวยนะครับผม ผมก็อาจจะทำต่อนะ แต่ก็ผมไม่ได้สนหรอกว่าใครอยากดูหรือว่าไม่อยากดูแต่ช่วงนี้ผมว่างนะครับผมอยากทำคลิปนะครับผม วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผม ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับผม ถ้าหากอยากติชมหรือว่าอยากจะอะไรอยากพูดคุยอะไรก็คอมเมนต์ได้ใต้คลิปเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ